พลตำรวจเอกประจวบ วงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยว สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งยกระดับมาตรการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ โดยเน้นป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในประเทศไทย ภายใต้นโยบายของศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยว ได้บูรณาการความร่วมมือกับตำรวจท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมเปิดตัวแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police ซึ่งช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ และส่งข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมง พลตำรวจเอกประจวบระบุว่าการดำเนินการครั้งนี้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัย ฟื้นฟูภาพลักษณ์ของประเทศไทย และยกระดับสู่การเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่ปลอดภัยระดับโลก